ศึกษาดูนะจ๊ะ ว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยเขาใช้บังคับอะไรบ้างเนี่ย กฎแห่งกรรมเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลย เราหนีไม่พ้นหรอก จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเนี่ย เชื่อก็หนีไม่พ้นไม่เชื่อก็หนีไม่พ้น เพราะผู้ที่ออกกฎ แห่งกรรมนี่เขามีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก เห็นไหม เขาบังคับให้เราสร้างกรรมแล้วก็มีวิบาก เอาอะไรล่ะ ภพของนรก อสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉาน เอามาสวมใส่เรา ดูก็มีฤทธิ์ขนาดไหนเนี่ย แค่สร้างนรกขุมหนึ่งนี่ ซึ่งมีเนื้อที่ ใหญ่กว่าโลกนี้เนี่ย ธรรมดาไหม
ไม่ครับ
ไม่ธรรมดาเราจะมีเงินมีทองหรือใครมีเงินมีทอง ไปรวบรวมที่ได้ใหญ่กว่าโลกนี้แล้วไปสร้างนรกนี่ ไม่ง่ายนะ
ครับ
และคิดเครื่องทันทรมานเซตโปรแกรมอะไรอย่างดีเนี่ย เอามาใช้กับสัตว์ในโลกนี่ไม่ใช่ง่าย
ครับ
เขามีอานุภาพมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะประมาทและชะล่าใจไม่ได้เลย ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ก็ต้องศึกษาให้รู้ เมื่อรู้แล้วก็ ทำแต่สิ่งที่ดีๆไอ้ที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ มีอยู่อันหนึ่งเราก็เห็นกันทุกวันแต่ไม่ทันคิด แล้วก็ ไม่เคยคิดเลยซ้ำไปว่า มันจะมี วิบาก มีวิบากที่เป็นความทุกข์ทรมาน การสูบบุหรี่เนี่ย
อืม
มันก็เงินของเรานะ
ครับ
แล้วก็ นิ้วของเรา
ครับ
ปากก็ของเรา สูบเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับใคร แล้วมันจะไปหนักอะไรกับหนาอะไรกับใครใช่ไหม
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย พอศึกษาที่จริงก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะไปดู ไปฝันไอ้ตรงนี้หรอก จะไปฝันเรื่องอื่น จะดู case study ของคนนั้นคนนี้คือไปสนใจคนอยู่คนหนึ่ง ที่เขายังไม่ถึงที่ตายแล้วก็ตายไปเนี่ย
อ๋อ
บุตรหลานทำบุญไปให้ เขาได้รับบุญแล้วเป็นอย่างไร เมื่อยังไม่ถึงวาระ ที่จะตายในเมืองมนุษย์ แต่พอผ่านไปแล้วมัน ไปเจอไอ้ตรงนี้เขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกัน
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็ฟังเพลินๆเป็น นิยายปรัมปราหรือว่าเป็นความรู้
ติดขาติดแข้ง
ติดขาติดแข้งเอา ในรายการเล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
คือถ้าสูบกันจนกระทั่ง เป็นอาจินกรรมทีเดียว ถึงลมโป่งพองอะไรกันอย่างนั้นนะ ทรมานร่างกายก็อ่อนแอเนี่ย แล้วก็มีกรรมนิมิตตรงนี้ชัดเจน คตินิมิตจะพาไปตรงนี้ก่อนเลย ไปอุสธนรก ขุมบริวาร จะไปขุมบริวารตรงนี้ก่อน นานมั่งไม่นานมั่งก็แล้วแต่ บุญ หรือวิบากหรือกรรมอย่างอื่นที่ทำเอาไว้ เขาจะ ได้สมหวังทีเดียวคือสูบตั้งแต่ ในโลกมนุษย์ถึงปรโลก
โอ้
แต่ตอนเป็นมนุษย์ใช้นิ้วคีบ ปากหนีบหนีบหนีบไว้นะ นิ้วคีบปากหนีบ แต่ว่า บริเวณในอุสธนรกขุมบริวาร สมใจเลยคราวนี้เนี่ย ไม่ต้องใช้นิ้วคีบอย่างนี้หรอก
โอ้
เอามือจับกันเลย
โอ้
ต้องอย่างนี้
โอ้
อ้าปาก สูบมันเข้าไปเลย
โอ้ย
ให้มาสะใจ อย่าลืมว่าไปขุมบริวารเนี่ยร่างกายเราจะเจริญเติบโตใหญ่ขึ้น
ครับ
นะ แต่ว่าไม่นุ่งผ้าแล้วก็ สูบสิเศร้าหมอง ไม่สูบก็ไม่ได้ ไม่สูบเขาก็ บังคับไปสูบ สูบให้มันสะใจไปเลยเนี่ย ที่พอสูบเข้าไปแล้วเนี่ย ควันมันไปเป็นพิษ
โอ้
มันก็มีฤทธิ์กัด อวัยวะภายใน เป็นกรด ละลาย
โอ้
ตายไปเลย ตายแล้วก็จะมีลมมาพัด ฟื้นขึ้นมาก็สูบกันอย่างนี้ไปอีกนับครั้งกันไม่ถ้วน จนกว่าจะมี วิบากกรรมที่เป็นกุศลฉุดให้มันหลุดไป ก็แปลกดี และที่อยู่ใกล้ๆกันอันนี้ไม่ได้สูบแต่ว่านายนิรยาบาลสูบแทน ตัวนายนิรยาบาลเนี่ยใหญ่กว่าสัตว์นรกนะ
ครับ
ผู้ที่ไปอยู่ตรงนั้น นายนิรยาบาลจะสูบแล้วพ่นควัน
โอ้
ใส่สัตว์นรก พ่น เหมือนเวลาที่เขาสูบกำลังเพลินๆในอารมณ์นะเขาพ่นในคนข้างๆได้มีอารมณ์ร่วมอะไรกัน
ใช่ครับ
อารมณ์ร่วมกันอย่างนั้น แต่นี่พ่นใส่เข้าไปแล้วควันก็เป็นกรด
โอ้
พอโดนตัวก็ ค่อยๆเฟะเละ
อ๋อ
ตาย
อืม
ล้มไป เลยไปอีกหน่อยอ้าวที่จริงมันมีเยอะนะ
ครับ
เอายกมาสัก3เคสงั้นแล้วกัน
ครับ
อีกอันก็ นายนิรยาบาลจะเอาบุหรี่เหล็กร้อน ยัดเข้าไปในปากเลยนะ ทะลวงเข้าไป กับทะลวงจมูกเข้าไปด้วยเนี่ย จมูกด้วยปากด้วย ให้สมใจอยากเข้าไปเลยไหนๆชอบมากนะ พรวดเข้าไปจนกระทั่ง ตาย แล้วก็ฟื้นขึ้นมาด้วยลม กรรมชนิดหนึ่ง ทีนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะมันเพราะอะไร นอกจากกรรมนิมิตที่เห็นอย่างนั้นแล้ว อ๋อกายมนุษย์เนี่ย เขามีเอาไว้สำหรับสร้างบารมี เอามาทำความดี พอเข้าไปสู่เข้าไปแล้วมันเป็นการทำลาย กายที่จะเอามาไว้สร้างความดีเนี่ย เหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเอง เป็นการฆ่าตัวเองตายอย่างผ่อนทรง เพราะฉะนั้นกายนี้เนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้เอามาใช้ในการ สร้างความดีอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นผนวกกับ กรรม มณีมิตร ที่ชัดเจนเนี่ย มันก็ไปตรงนี้ก่อน ดูแล้วแปลกดีเหมือนกัน แปลกมาก เพราะนั้นใครที่ สูบก็เลิกซะ ชีวิตเราไม่ควรเสี่ยงนะหลวงพ่อว่า ยังไงก็เผื่อเหนียวไว้สักหน่อยนึงเถอะ เผื่อเหนียวไว้ อย่างน้อยก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ให้มันเยอะๆให้บุญนี่ฉุดเราไปก่อน ถ้าสมมติว่า สูบจนกระทั่งติดเป็นนิสัยนะ ถ้าเลิกไม่ได้ก็สั่งสมบุญเอาไว้ให้มันมากๆ เพื่อว่า ตอนใกล้จะละโลก ภาพดีๆจะมาฉายเราเห็นก่อน แล้วก็ฉุดเราไปสู่คติที่ ดีๆในเทวโลก และส่วนกรรมประเภทนี้ก็จะได้อยู่ท้ายๆหน่อย แต่ดีที่สุดคืออย่าไปสูบมันเลย เลิกไปซะเราจะได้ ไม่มีวิบากกรรมอย่างนี้เนี่ยแต่เดิมเราเกิดมาเราก็ไม่ได้สูบมันนะ มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เพราะนั้นเลิกซะนะจ๊ะ สิ่งนี้เป็นการเบียดเบียนตัวเราเอง ทำร้ายกายที่จะเอาไว้สำหรับสร้างบารมี เป็นทางผ่านของ ผู้มีอานุภาพภายในที่จะฉุดเรา ไปสู่ ที่สุดแห่งธรรมนะ จะได้พาไปอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ สิ่งที่เรากระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยล้วนมีผลทั้งสิ้น มีความคิด มิจฉาทิฏฐิพาไปสู่อบายได้ ตั้งแต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปตกนรก แล้วถ้าหากว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิสุดโต่งเลย แล้วก็ พูด แล้วก็ทำด้วย มันเลยไปนู่นถึงโลกันตนรกทีเดียว เลยออกนอกภพสามไปอีก มิจฉาทิฏฐินี่เป็นสิ่งที่ควรจะต้อง ศึกษาเอาไว้ให้ดีต้องมีเวลาแล้วก็ค่อยๆพูดไปนะจ๊ะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย